สุขสบายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่เฮือนคือเก่าเนาะ มีเมนูแกงหน่อไม้ขนเกิดขึ้นพี่น้อง
อ้าวแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ขนเด้อหน่อไม้ที่หายากที่สุดแล้วก็แซ่บที่สุด เขาว่าไปหามาแต่ดงพี่น้อง อันนี้ซื้อซอยพี่น้อง ซื้อซอยพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าซื้อซอยแน่เพราะได้เงินซื้อน้ำมันเพิ่นว่า
ของตัวเองก็มี
ของเจ้าของก็มีอยู่พี่น้องพอได้กินหักบ่ได้ไปเอาเนาะ พี่น้องก็สิเคยเห็นอยู่เนาะตอนสะแพงลงไปหาก็สิเห็นอยู่ อันนี้ เขาไปหาเอาอยู่ดงเขาว่าซื้อซอยแน่ย่านทั้งงูจงอางย่านทั้ง อีสังเขาว่า
เขาเอาจะให้ชื่อ
<laughs> ซื้อซอยแน่ไปหากะ ย่านทั้งงูจงอางว่าซะย่านทั้งแตนค่ะว่า
เออแต่นี่บอกว่า
เตรียมการปอกพี่น้อง ลูกสาวข่อยก็ข่อย ปอกบ่ค่อยเป็นพี่น้องเอ้ยมันมีขน เพิ่นว่ามันคายเพิ่นนะ
เขาเบิดไปแสนบุยินเขาบุยินไผว่าโอ้ยมันโง่
บได้นี่
สบายดีนะพี่น้อง
เอิ้นป้าว่ามาปอกซอยพี่น้องแล้วก็สิมาแกงซุ่มกัน
ทำไมมันหลายเนาะ
ลายหั้นแหละจังเอิ้นป้าว่ามาเอาทงหาพันกีบ
เออ โอ้ อืมนานี่ซื้อสิบหาพันได้บักหลาย
แม่น
ใครมาขายน่ะ
บักอันน่ะ บักเปลว
โอ้ เขาเอ่ยโหลดเมื่อเขาเอ่ยโหลดเมื่อเอา
หมอ หมอเปลวพี่น้องเว้าห้องบักเป็นหมู่กันเนาะรุ่นเดียวกัน
เขาเอ่ยโหลดเมื่อเอาบ้านยาเราได้ทำ
อ่า
โอ้ยหมองให้เฮานั่ง
เอาเกิบห้องนางซั่นก็ไปเอาสาดมาห้องนางไป
หาก้อย ลั่งกับบ่มี
มีหาแลลังสิอึดหยัง
บ่อึดแล้วมันหักอยู่ตารางแล้ว
นี่นะอยู่ในขางเฮือน มองดอกไม้
เรื่องอะไรจะไปเอามันไกล
<laughs>
อืม อวยมาพี่น้องบูม
แกงซุ่มแกงซุ่มนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็
อีเมนั่น
โทรบอกป้าเมามา
ได้พักขยะ
กินแกง
พักอันขยะยังว่าเขาเอิ่นพักขยะ
ผักขะหยา
พักละ
แล้วไปเอามาแต่ใส่
เราเอาไปกินเลยจากเราไปกิน หน้าหน้าแม่โกน
อันทำแหละเอาไปส่งนะ
เออแหละพักละเออพักละ
อืม
ก็ได้คืนอยู่แล้ว
จะมาเห็ดเอาเองเหรอ ชอบหน่อไม้กับบุฟเฟ่ต์มึงแน่ปอกยาวกูเลยว่า
บ่ แม่สิแม่สิปอกเองดอก อันนั้นโลด
เอ้ย หน่อมันนี่เจ้าบ่จงเป็นต้มบ่
บ่สิแกงซุ่มหยังวะ
ป๊าดมันบ่หมอห้าวอีหยังนี่บ่
สอมเป็นนั่นแหละ
ไม่แต่งว่าสิเอามาเมียนแกแกงซุ่มว่าซ่าน
เลือกอ้อให้หน่อมันพอได้ต้มแจ่มแจ่วปลาร้า
ต้มจำแจ่วกันแซ่บ
เพราะว่าเลือกไว้เลยเด้อพี่น้อง
มันหลายโพดพี่น้องก็เลือกไว้ต้มจำแจ่ว
แกงกินให้มันอิ่มก่อน
ป๊าด
ถ้าเบิ่งตอนแกงนะพี่น้องว่าสิเป็นปลาว่าหรือปลาเมาแกงเนาะ
ปลาเมาแล้วมันยังแซ่บ
บอกแล้วเป็นทีเรียบร้อยพี่น้องสิบห้าพันได้เท่านี้แหละ
ห้วยนี่คันว่าเรื่องกินเนี่ยห้วยตายย้อนเขากินบ่ได้เสียชีวิตเด้
ป้าว่าสิปอกพังมังอื้อต่อเนาะพี่น้อง
เอามาแต่ไซนี่นะ
สวนอยู่หน้าน่ะ
คือว่าอันนั้นเลย
นานอย่างเดียว
งัวบักเทินยำนะมันโป่งใหม่หมากมันเกิดสิบสี่หน่วยเพิ่นว่าซะ
ปาด
โอ้ยของมันบ่เป็นตาเป็นมา
คือบ่เอาหมากหน่อยมาแกง
บ่อื้อบ่หามาหาบ่อื้อยาว
มาอื้อยาววะ
โอ้
มักอื้อบักฮัมอยู่ใส่ยาวนะ
อยู่หน้าเนื้อแหละ
บ่บักอื้อบักฮัมบักอื้อ
มาอื้อไอ้บอย
อันนั้นอะไร
เพิ่นว่าลูกเพิ่นไปปลูก
โอ้
อื้อบ่ใหญ่บอยปลูก
จิแม่นชาติอย่างนี้
เอาบ่อื้อยาวมาแต่ใส่นะ
อย่างย่องแต่ลูกชายเจ้าของ
แถมบักแถมบักเทินไปเอางัวหย่องจนหมุนเฮาจะว่าให้บักเทินบ่ได้กินดอกปลูกยามใดก็ได้วะ
หลายหมากเลยเด้
โอ้จะมันหล่นเบิดอันนี้นะ
สิบสี่หมากเลยไอ้บอยเป็นนับเบ่
หล่นเบิดเอาได้อยู่
อันไปจอบแล
เอา
เอาตัวผูซ้ำกันนะเด้อบ่อย เอาดอกผูซ้ำแต่ต้นมันเต็มดอกนะมันจะจับ
โอ้ หันมันกระติดพอแห้งเลยนะ
แม่บ่เทินกับเขามาเนาะพี่น้อง
ได้แต่เป็นซิปกว่าหมากเลย
หลายเครือ
เขามาส่องเบิ่งลูกชายเพิ่นก็อิดว่าซะ
ขนาดลูกชายบ่ได้ปลูกก็ยังยังย่องลูกชายอีกคุณ
เออลูกชายเพิ่นบ่ปลูกก็ว่าลูกชายเพิ่นปลูกโอ้ย <laughs>
อีหลา สบายดีพี่น้องไหมล่ะ
เอาบักอื้อยาวมาจากทางไหนกูอ่ะ
ฮอดเวลาแกงเลยพี่น้องแม่เบากับตันเป็นคนแกง
ใส่กระเบื้อไปแล้วพี่น้อง
ใส่ข้าวเบื่อไปแล้ว
ยานางเคียวอุ่มทุ่มพี่น้อง หากระใส่กระเบื้อ
อย่านางน้องบูมตำเนาะพี่น้องซ้ำสร้างเหยียบ
อืม
เป็นใบเป็นใบ
ประมาณว่ามันแซ่บ ปลาแดกก็ได้นะ
นะปลาเมานางถากิน
สบายดีพี่น้อง
ปลาแดกในกระปุกนะแซ่บอยู่บ่เอ่ย
ว่ามันแกงมาใหม่จะแกงเฮิงได้ส่วนเพื่อจะได้กิน เอาของเพื่อนซื้อเลย
อันนี้คือปลาแดกพี่น้อง
จะเบิดจักอันแหละ
ตองปลาแดก
แม่แม่
ฮะ
ตอนมันก็เก็บไว้ไว้นั่นตอน
เดียวนี้
อันเดียวเด้อันที่สองกำลัง
ตอนมันตอนบ่งามเด้ เก็บไว้ให้ก่อยได้ตอนบ่าวบอย
นี่อีน้ำไปใช่ปะ
บ่าวบอยอยากได้ เก็บไปหายเพิ่นซะจะได้
ไปหา ไปหากวาดแถวไห้นั่น
เมียนจีอีกเพิ่นว่า
ก็แต่ตอนนี้น้อย
น้องเนตรน้องนะมาค่ะไปแล้วปะจัก
ว้าวว้า
เอาน้ำมาใส่น้ำ
ว ป้าเหมากำลังทำหากิโลจะว่ามาขาบแล้ววะซะ
เยี่ยมมือ เดี๋ยวที่หลอมาถึง
แกงมาไม่ไหลพี่น้องเอ้ย
ร้อยกินข้าวได้ลูกเด้อหลากินข้าวเด้อ
มาเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อ
มามาพี่น้อง กินละได้
นะกินก่อนลูก
เด้อกินข้าวนำกันเด้อ
สบายดีกินข้าว น้ำกันพี่น้อง ซุ่มกันพี่น้องแกงมาหลายซุ่มกัน
สวีดัสสวัสดี
ลูกหลาน
โอ้โอ้ปลาดำสำสำลักแล้วปะจักนะเอาบ่น้ำ
เข้าเข้าที่หล่อยันคอ
เอาบ่เอ้ยน้ำ
ไหนวะฮะ
ขี้ขี้หล่อยันก็
โอ้ที่หล่อยันคอ
ให้บัดเปิดน้ำห่อนไว้เลย
ให้เปิด
มาเด้อมาเด้อ
ฮะ
เอาเอาที่เขาออกมันมันหอม
ให้เปิด ใส่ คือว่าบริโกดสวิตมัน
ได้แล้วก็ยังมายันพี่น้องเอ้ยเปิดไว้บ่อันนี้
เอ้า ให้บริโกดสวิต
เนี่ยไปนะแฟน
ในการละลายได้ยัง
ไอ้ไอ้กับกับ
เอาดีๆอ่ะกินจ้ะ
อันนี้เอาสบายดีพี่น้องมากินแกงหน่อไม้
ข้อปลาดำสวัสดีพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อ
อยากดีปันใด แกแกงหน่อไม้แซ่บๆเด้อหน่อไม้ไหล
น้องเน็ตน้องน้ำก็มามื้อนี้
ทีมเก่าเนาะพี่น้อง
อืม หน่อไม้ไหล กินเหล้าอ่ะพ่อ
อืม แซ่บ แซ่บจริงๆ ให้ไปหา
บ่เมื่อยแกงแซ่บ หาเมื่อเมื่อย กินกับบ่อยากแซ่บ
กินเงินละแซ่บ ใส่ละบักฮัมนะขนาดมากแล้ว
มันเขาแล้วลูกเรื่องมันอย่างไรมันถ่ายแล้ว
ตาบหลัง
บัดจะว่า
เบี้ยล่างแล้วเนี่ย
อีร้อยได้เนาะ
อยู่เอาเด้อที่รอนะ
ล่างละสี่ร้อย
โป้งเมียนลูกโป้งเมียน
ยายคือว่าให้ลูกจับไปกินอยู่
กินข้าวแล้ว
ร้อย
ห้าง
โป้งเมียนที่เขาแหละผูกป้องสมอน
ตักเอาไปกินไหมลูก
นะ
ฮะ
เบี้ยล่างละเท่าไรสี่ร้อยสี่ร้อยหรือสี่ร้อยเศร้า
สี่ร้อย
ร้อยเลย
บ่มีเบียร์
ฮะเบี้ยเบิร์ด
มีแต่เบียร์ปอง
เอาเด้อ อืม
นั่งนี่คือ
สบายดีเด้อพี่น้อง
นั่งคือป้า
ก็บวชดีกว่าปลาดำแล้ว
อืม อืมคือป้า
ได้ดอกนี้ยังอยู่
อืม
ต้องกวง
มึงเบิ่งอยู่กูก่อแต่เมื่อวานนี่แผงเดียวเนี่ย แต่เมื่อวานนี่จนข่าว
กระปุกเนี่ยเหรอ
แกงกิโล
ให้แกง
ทำเอง
มันกระปุกหัวเป็นหยำหน่อยวะ
แกงจะมาบัวพอดีลอง
แม่งใส่เบียร์
แต่มาบัวมันยังแซ่บ
ร้อยมายุบอะไรจีหรอจ้ะ
ระดับมืออาชีพแห้งได้
ยุบไปใส่ ยุบใส่สาย
อืมเหมือนความมัน
อะ
ตัวได้อยู่
มันหัวดี
เอออีร้อยจะไปกินต่าง เขาหลานเลย
อีละ
แพงของไม่เท่าเลย
กินอยู่บ่มันกินได้บ่
แพงสร้างเนี่ย
บอย มาน้องเพิ่นผู้หญิงให้ป้าเด้อ
บ่มันมันกินได้อยู่ อ่ะลูกอ่ะ
เป็นให้ได้
อุ้ยลูกกูกินข้าวหยั่วให้มันกินมันก็กินแหละอ่ากินหยั่วให้กิน
ของผู้ชายน่ะเพิ่นสิเอา
กินนี่ก่อนจะกินมาเลย
เลย บ่ให้มันจีอ้วนๆในจักหน่อย
สามสองคำ
อีละน้องเป็นผู้หญิงให้ป้าเด้อ เด้อ แหน่เปลี่ยนอีกอะ
อืม
อืม
ให้ป้าเด้อป้าจะไปอยู่นำ มันผู้หญิงอันนี้นะ
อืมไม่ใช่บ่ทันฮู้
ยังอยู่ในท้องอยู่
กล้าแล้วไม่ได้ก่อขึ้นแล้ว
เข้มแท้
มาลูกอ่ะ
ตอนแรกนะมันโอเคเลยนะ
น่า
เพิ่นมันยุบเกลือใส่
กินอะไรไม่เท่าป้อนช่องคำ
อืม
ทั้งเข้มทั้งขม เอาอย่าง เนี่ยจะเผา
ว่ามันนัวแกนะว่ะ
ปลาดำคือเข้มนะวะอย่ามันเบิดบ่
เพิ่นปากเพิ่นสิเข้มแล้วจ้า
แกงหน่อไม้บากหลายยังใส่เข้มเนาะพี่น้องปลาดำอย่ามันเบิด
ปลาดำมันพอดี
เอาเฮ้ยมันแก่แล้วแหละนี่มันจัง
แก่แล้ว
มันกายยามกินเลย
เออกินรส
ยามกินกับยามดำนา
อืม
กินรส
กินเอาเครื่องหอม
มันหอมมันมันแซ่บ
เอามา ลูกนะ
มันนัวแก่
ลูกลูกหลานมันจะเป็นงูเหลือมลูกอย่าลุกอย่าอย่านอน
หมอ
นอนกินข้าวชุด
หมอแดงกินน้ำมิตรจำเลยแกงกับมัน
อืม
เป็นยังกับหมอกินกับมิ
อืม
กินงัวแก่ละ
อืม
ไป
เอากับสามนี่เพื่อน
เลยแดง
งัวอ้วน เฮามันเข้มโพด
ของไม่เท่ากง บักไก่มาเนี่ย อีน้องมันนอกอี มาแน่เบิ่งโอ้แม่นอี
อืมเอามันกง
ไปห้องไผ่กงนะ
อีน้องมันนอก
ของสั่งบ่กง
ของสามกู สามสิมาลาย
ทางสายตาบดี
สามเผา
บ่ได้ยังบ่แพงอีก ทำมึงรถเรียกใครแน่
อ่ะคือจังหวะเจ้าใส่อ่ะนะอ่ะใส่เส้น
บ่แน่นอน
คือเก่า
บ่แน่นอนจะคนดอก
ใส่กับบุเป๊ะ
เอางานทาง
อ่ะบวงจะได้ลูกบวง
งานยังได้ถูกหิน
แต่มันหนัก
อ่ะเอาไป
ไทยกับบุใส่เท่านั้น
อืม
อืมเรื่องเรื่องออกมาแห้ง ลืมแน่เนาะกะ
ยังไหวอ่ะข้างก่อข้างนอกมันบ่ใน
เอาคืออยู่เฮาบ่ปากมันคือที่ต่างๆอยู่
อ่ะอีกแล้ว
ข้างก่อทาง ข้างก่อทางในมันแง่บ่เลือ เอ็นบ่เอ็นบ่เอามาอยู่นอก
จีหลอปลาหมาว่าจังไดปลาให้มันหนาวบ่ปลาหมา
ที่เหลือตัวเดียวหนาวเบิดคอก
จีเหล่าตัวเดียวเน่า
จำปาเนาะ
วันนี้ ที่เราเพิ่งก็เข้มเข้ม
พอดีฮะ
อืมมันเค็มไอ้ลำ
หมากเสวอ
อ่ากินจืดแบบเฮา
แม่นบ่
อ่ะ
จ้ะ
เอามาเสวย
อ่า
เป็นมึงรู้มาคือว่ามันเนี่ย โอ้ยแม่
ปลาไหลกินน่ะแซ่บตำห้าวอ่อนๆบ่เข้ม กับแกงหน่อไม้แซ่บๆอืม
ปลาไหล ปลาไหลลาวอ่ะเฮาน่ะกินทำแล้ว
อืม
เฮาน่ะอ่อนกว่านี้ ถ้าอ่อนกว่านี้นะจะจะจะทำทำอีก
แม่น
งานพออีบูมชิมนะพอดีแล้ว
มันบอกพอดีแล้ว
แต่แต่บ่ทันใจบ่
เอ้าว่ะ มาโห้ยเกลือใส่เฉย
อื
หมูท่านได้ตอบคำถามน่ะได้
ม
หากหลายจ้ะเพิ่นจับข้าแม่บ่ส่วงจะว่าเพิ่นโคยเบิดบ่จักเนาะ
ซิมนะ
ส่วงแล้วเพิ่นกำกับคืนอีก แม่บูกินกับสามเหลือ
สุดท้ายมันเค็มพี่น้องเหลือหลายเลย
เดี๋ยว แม่บูเฮาซิมน้ำดาว
เหลือหลายแล้วกินบ่ทันยาแต่ที่ว่าเหลือ บ่ทันเหลือเดียว
เข้มกับเบิดอยู่นะ
บ่ทันเครื่องท้องทำเนาะ
มันบ่ได้เข้มแห้งปานใดดอกพี่น้องตำมันนัวแก่นัวอ่อน
อืม
อืม
เอา
ลวกปากบ่
หลอกปากมีปากนำ
บวบ
น่าคันแม่นมีเห็ดปวกใส่คือสิแหลมเนาะ
บดแกงกับเว้นสิเหนียวเดี๋ยว บวบ
วันนี้บ่
อืมมาต้มมันจะลึกแท้น่ะมันหนึ่งมื้อหนึ่ง
เอามา เอามาใช้มาบวบ
บวบค่อยปลูกไว้
มันต้มเพิ่งเกินบ่
ยังหน่วยหนึ่งแบบ
วอหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งน่ะเหนียวบ่
เหนียวบ่แม่นไอ้มันบวบหนังอะโลด
จี้ อืม
เพราะว่ามันบวบหนัง
บวบเนี่ยเหนียวบ่
โอ้ย พันมันน่ะพันยาวเพราะไปปลูกใส่
สองคือ
ดินเหนียวผัดสั่งนี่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 เห็นบ่เด้อยาวขาดหลายขึ้นมาน่ะ
เอา
เล่นในต้นไม้มันก็เป็น
ย่อยำยาง ย่ออยู่นะ นี่ไดเป็นแคนอยู่นะ
เอาแนวมันไหวไหม
บักบัวแม่ แต่เก่ามันก็บ่ได้คือเป็นบ่ได้เป็นหนัง
มันแรกผมว่าไปสั่งเลยนะฮะนะ
เอ้า โก้คือบ่มาเถื่อบ่ ก็สิอิ่มบ่
มันบวบขามสายพันธุ์บ่วะ
แกะอยู่หมาก
ออกหวานๆเนาะ
เพราะแซ่บแม้จนจนชื่อ บ้านเฮาบ่มีแล้วบักเสวย
อืม เปิดอยู่บ่พัดลมเดียวนี่
อืม
ความบ่อยู่ใต้
บ่ได้เปิด
ไปเปิดไปลูกละ
ปากเซ่
นี่ไปใส่หน่อเข้าให้ บ่นะ
เปิดไปแล้วนะ
พัดลม พัดลมน่ะตายสามเครื่อง
ตายแล้วตัวนี้กัน
ตายเหรอ
นั่งมันบ่เย็น
ยังคือตายไวแท้
มันก็ซื้อมาแล้วนะ
โอ้ยพอดี
เอาตัวสูงๆอ่ะ
ของไทยกับไทยไหม
ตัวสูงน่ะใครแน่
ของ ของเวียดกับอยู่ซื่อๆกับบ่ปั่น
พัดลมมัน
พอดีสามอันแหละอีแม่ตายเนี่ยพัดลมตายสามอันเลย
พัดลมคำแดงอ้อยเฮาน่ะแต่พ่อมเฮือน
อืม
แต่พ่อมขึ้นเฮือนยังดีดี
อืม
อารมณ์เขามาแต่ไทย
มาวันนี้ก็สิปิดคลิปไปเพียงเท่านี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อสบายดี
บายบาย
สบายดี
มาเด้อ
อีหลาไปอีหลาหนบบ่เห็นซ้ำหนบแม่งสบายดี